บรรยากาศตอนเย็นเนาะเพื่อน FC ตอนนี้ เรามาไม่ทันตอน เลี้ยงเนาะเรามา ถึงก็ ไล่วัวกลับแล้วเพื่อนนี่ ชาวบ้านกำลังไล่วัวกลับ เข้าคอกเนาะนี่กำลังเดินตามทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้ กำลังเดินตามทางเข้าหมู่บ้านนั่นเพื่อน เราถ่ายตอนเราขี่รถอยู่เนาะ <laughs> เราถ่ายตอนขี่รถ อาจจะมีเสียงรถดังรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยเพื่อน เป็นบรรยากาศตอนเย็นนั่นเพื่อน ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆแล้วตอนนี้ชาวบ้านไล่กลับเร็วมากวันนี้ มาไม่ทันเนาะ เรามาไม่ทัน รถทั้งรถทั้งวัวนั่นเพื่อน ทั้งรถทั้งวัวตอนนี้ ขวางทางกันอยู่ตรงนี้ วัวเต็มถนนรถไปไม่ได้เนาะตอนนี้ เดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆเนาะ ขี่รถไปด้วยถ่ายไปด้วยตอนนี้ เป็นทางเข้าหมู่บ้านทางเล็กๆนั่นเพื่อน รถกำลังแทรกเข้าไปในฝูงวัวนั่นเพื่อน รถกระบะกำลังแทรกเข้าไป <laughs> วัวเต็มทางเลยวัวไม่กลัวรถเลย วัวเยอะนั่นเพื่อนนั่นตัวนู้นมันเข้าไปทางนู้นแล้วหลบไปเข้าไปของนั้น เราจะถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว อาจจะไล่ยากนิดหนึ่งเนาะตรงนี้ ไปช้านิดหนึ่ง <laughs> ลงไปในน้ำตัวหนึ่งเนาะฝั่งนู้นนะ เดี๋ยว อาจจะถ่ายลำบากนิดหนึ่งเนาะขี่รถ อีกคนหนึ่งถ่ายให้เนาะ รถก็วิ่งมา วัวกำลังเดินยังไม่ไปไม่ถึงไหนเลยน้องเพื่อน รถมาอีกแล้วตอนนี้ วัวก็ยังอยู่เต็มถนนอยู่น้องเพื่อน คนถ่ายมือสั่นแล้วตอนนี้ ชาวบ้านกำลังไล่วัวตามทางเนาะเพื่อนเพื่อไปเข้าบ้านเนาะเพื่อไปเข้าคอกเนาะ เป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะเพื่อนตรงนี้ รถก็เยอะเนาะเพื่อนวัวกำลังเดินอยู่ข้างหน้าอยู่รถไปยังไม่ได้เนาะต้อง ไปเรื่อยๆเคลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ รอให้วัวไปพ้นทางก่อนเนาะ วัวอยู่ข้างหน้าอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะเพื่อนรถตรงนี้ขวางไว้ มองไม่ชัดนะเพื่อน เพราะว่าทั้งคนทั้งรถ ทั้งวัวเนาะเดินตรงนี้ บรรยากาศตอนบ่ายเนาะเพื่อน นำมาฝากเพื่อนๆ FC ตอนบ่ายเนาะ มองไม่ชัดเลยเพื่อนแดดร้อนมากตอนนี้ชาวบ้านไล่ วัวมาเร็วเกินเนาะวันนี้ ว่าจะไปเก็บบรรยากาศในป่าเนาะไปไม่ได้เนาะ ไม่มีวัววัวเดินมาเกือบถึงหมู่บ้านแล้วตอนนี้ เดินยังไม่ถึงคอกนั่นเพื่อนตอนนี้ โอ้ย เกะกะนิดนึงเนาะรถเยอะเนาะ ตอนนี้ก็มาใกล้ถึงคอกแล้วเพื่อนๆ ใกล้จะถึงคอกแล้วตอนนี้ เป็นวิวข้างๆนะเพื่อนตรงนี้ก็มีวัวเหมือนกันที่เลี้ยงวัวเหมือนกันเนาะ ที่ปลูกหญ้าไว้ สำหรับเลี้ยงวัวเนาะตรงนี้ ถึงทางเข้าคอกแล้วตอนนี้ ถึงทางเข้าคอกแล้ว วัวเริ่มเลี้ยวเข้าทะคอกแล้วน้องเพื่อน เลี้ยวเข้าสวนแล้วตอนนี้ คนถ่ายเดินตั้งแต่ป่ามาถึงคอกเลยตอนนี้ <laughs> ไกลเหมือนกันเนาะ วันนี้มาถึงคอก อีกแล้วเพื่อนๆ ไม่ได้ไปที่บ้านเนาะมาที่คอกวันนี้ โอ้ยเดินมาจนถึงคอกนี่สวนใหญ่เหมือนกันเพื่อนๆ ถึงคอกแล้วอีกคนหนึ่งมารอที่คอกเนาะ เดินเร็วนิดหนึ่งเพื่อน ภาพสั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เราต้องเก็บบรรยากาศที่นี่ก่อนนะเพื่อน เรามาตั้งแต่ป่า ทางเข้าหมู่บ้านเนาะจนถึงคอกวัวท่านเพื่อน ถึงแล้วตรงนี้มาถึงแล้ว ถึงคอกวัวแล้วเพื่อน
ไม่ได้ชาลี เคยชาลี
หายไปบ่
ชาลี
สีอะไรสีตะสีน้ำตาลบ่ ไม่ใช่เข้าไปหรอบ่ หายวัวไปตัวหนึ่งบ่ <laughs> ไม่ใช่เข้าไปหรอบ่ อาจจะแฉะนิดนึงเนาะทางเข้าเนาะเพื่อน แฉะมากนิดนึงเนาะวัวเยอะเนาะ เข้าไปแล้วเนาะ เข้าไปกินฟาง ตรงนั้นก็จะจุดไฟไว้ไล่ยุงเนาะเพื่อน ตรงนั้นจะมีควันขึ้นมาตรงนั้น ตอนกลางคืนก็ จะไม่ให้มียุงเนาะกลางวันก็จุดเหมือนกันเนาะเวลาวัวเข้าคอกก็จุดไฟตรงนั้นเลยนะเพื่อน เศษฟางเปียกๆเนาะจะจุดไว้
rồi đây đây một rồi
ให้ ไว้ไล่ยุง นั่นออกไปแล้วฝั่งนู้นไม่เข้ากับเขา
เอ๊
ไม่ยอมเข้าจะไปอยู่กับควันไฟบ่ จะเข้ากองไฟบ่ <laughs>
รถ rồi đây mua
เร็วเร็วเร็วเดินมา ไม่เข้ากับเขาไม่อยากเข้าบ่ โอ้ยคนถ่ายเวียนหัวจนวันนี้ <laughs> ถ่ายไปถ่ายมาเหมือนจะไม่สบาย <laughs>
โอ้มันก็โคตรตัวปลาเลยเนาะ
เต็มคอกเลย เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอนอนเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยเพื่อน
กระดาษพึ่งเมียน้อยเนาะ